สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ FC ที่สปปลาวนะคะ มานี่ค่ะ มาหนึ่งคันรถตู้เลยนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องสปปลาว เยี่ยม
ย่านิงขอถ่ายรูปน้ำเน
จ้า
มาไหมคะมา
จ้า วันนี้เรามีเพื่อนมาเที่ยวด้วยสปปลาวพี่น้องฝั่งติด
FC ได้ไหม FC ได้
จ้า เออ
ไก่ปวดบ่ ไก่ที่บอก
ตามสบายเลยนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับย่าหนิงแล้วก็ไปถ่ายรูปกับลุงพงลุงพล
เหมือนพี่สาวเลยนะ
เออ
มา โอเคนี่
สุดยอดสุดยอดเออ
ได้มาแล้ว
มาแล้วก็
โอ
ติดตามตลอด้นะ
นี่
ฝากช่องแม่เพียรวานอน
หมัก 15 วันถ้าหมัก 7 วันน่ะ199อันนี้นะสีไม่ตกค่ะ
Channel หน่อยเด้อช่องน้องใหม่เด้อ
ถ้าตกแล้วเดินกลับมานี่ตรงนี้นะคะ มาเที่ยวใหม่
เมื่อเสร็จน้องคายบอก
เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ
อืม
ใจจ้า
จ้า
ใจเด้อ
จ้า
จ้าชวนหาลุงพลเนี่ยนะ
จ้า
เห็นอยู่ฮักบ่ได้ไปทักทาย
จ้า
คนหลาย
คนหลายก็เลยบลงทักทาย
จ้าสมเสยลุงฟื้น บ่ได้พักผ่อนเลยเนาะ
อ่าจ้า
บายแล้ว
จ้าจ้าเดินทางปลอดภัย เดี๋ยวมาใหม่เด้อ
จ้า
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
คุณพี่ยังนะโอ้ยมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งอันเฮาอันนั้นก่อนแม่
โอ้จุดธูปไว้บ่
เออ
โอ้
มาจุดทูไฟเดย์
จุดธูปไว้เด้ ไปดูไปดู เพื่อจะได้โชค ได้ตัวไหน
ได้ตัวยังไม่บ่ทันนั้น
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็น
เออถ่าซะก่อนถ่าซะก่อนว่าต้องเผาดอก สิเผาไปใส่ถ้าเอาสามตัวตรงๆเพื่อเพิ่นให้โชคเด้
แม่นเลย โอ้ย่าหนิงบ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะ
จ้า เป็นคนเฝ้าบ้าน
เออ
เป็นคนเฒ่าเฝ้าบ้านอยู่นี่ละ
ก็ดี
จ้า
ต้องมีคนเฝ้าเนาะ
ต้องมีคนเฝ้าต้อนรับ FC ค่ะ
อ๋อมีหกเออมีห้าห้าห้า
ไซส์ของป้าแตง
845
โอ้845เอ้ยของเรานี่นะน้อยนึงเดี๋ยว
เออ
ยืนเบิ่งดูจังได๋เขาท่าเขาสิว่าให้เฮา
<laughs> จ้าลุ้นๆก่อน
ลุ้นลุ้น
ค่ะลุ้นๆก่อน
ย่าหนิงก็นอนอยู่พี่เลยวะ
จ้านอนอยู่นี่ แต่ว่านอนท้อสองที่เพิ่นมีอยู่นอนอยู่นี่ค่อยเสาบานอยู่บ้านห้วยน้ำเทียงเสาบานอยู่พุ่นค่อยไปนอนอยู่พุ่น
เออ
เพราะว่าอยู่นี่มันเต็มห้องเต็ม
ดีใจนำเนาะ
จ้า
เนื้อที่เท่าไหร่นี่เป็นซื้อใหม่กัน
อันไหนจ้า
อันนี้ตอน
ที่ศูนย์
เออได้40แล้วเหลืออีกลุ้นตัวเดียว ลุ้นอีกตัวเดียว
845น้องของป้าแตง
มันสี่นี้ตายตัวแล้วแต่จะสลับเอา
จ้า
ห้องดูสังเกตดูไผก็มี
เนาะมี
จ้า
สี่
อืมจ้า
เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปอันขณะไปแคมป์ของนี้สิเห็นลุงพลเป็นอันเลาะ
รถมันจอ
มันทางเข้ายาก
ทางเข้า
ทางเข้ายาก
จ้า
มันมีรถหลายแล้วมันไปยาก
จ้า
มันดูมีบ่
มี
คันโชคนี่ได้กลับมาอีกเด้อ
จ้าได้กลับมาแน่นอน
หลวงปู่เอ้ยเฮ็ดให้โชคเด้อแล้วสิกลับมา
จ้าได้กลับมาแน่นอน
กลับมาแน่นอน
ไอ้คำแบบใดมานี่ มารถแล่นผ่านเลยบ่
ข้ามสะพานมาเลย
อ๋อจ้าสบายเลยเนาะ
ย่าหนิงอยากไปลาวไปลิ้นประตูไซที่ประตูไซก็ได้
จ้าเดี๋ยวจะไป <laughs> เดี๋ยวไปจะไปถามหาผู้ใดละบ้านนี้
ถามรู้เลย
แม่ถามหาแม่หยัง
แม่อุ่นเนื้อ
เออแม่อุ่นเนื้ออ๋ออยู่บ้านไหน
อยู่บ้านดอนกอย อุ้ยตอนอันแอดซิดไปตอนนั้นยัง
เอาบอกเพิ่นไปฮอดเจ้าพุ่นบอก
บ่อันนั้นโรงแรมเพิ่นนอนหันอยู่ไกลเฮือนคอย
อ๋อ
แล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่อันนี้แล้วโอ้อันแอดซิดมาพักอยู่
จ้าจ้าจ้ามาลุ้นหวยก่อนเดี๋ยวหาเที่ยวเที่ยวดูห้องน้ำแถวนู้น เดินชมดอกไม้สวนดอกไม้ก่อนกลับจ้า
เลขตัวเดียวกันห้าแน่นอน
อะไรห้าจริง ๆ ใช่
จริง
405โอ้
อันนี้สัตว์ตัวเดียวนี่
เนาะ
ตัวเดียวโอเค
โอเค
กลับกันเด้อย่าหนิง
จ้าขอให้โชคดีเด้อจ้า
เจะบ่ได้ไปถ่ายรูปอันตัว
ค่อยถ่ายเอาแล้ว
เอาบ่ได้ถ่าย
จ้าจ้า
ขอบใจเด้อ
จ้า จ้า
ให้ถึกเลขเด้อ
จ้าคือกันนั่นแหละถึงเลขตัวเจ้าจุดนั่นล่ะ
การเล่นไปฮับพี่น้องเฮาอยู่สปปเลยบ่ เดี๋ยวบอย สุดยอด คำเพียรค่ะ
คือมาถ่ายกับปู่เนาะแต่งาม
เออถ้าไปถ่าย
จะไปถ่ายกับปู
นะไปถ่ายกับปู่
ขอมือไปเดี๋ยวดูให้ดูให้
ขอมือแน่นี่
เออ
มามามา
ค่ะ
ครับครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาลงนี่
เบิ้ง
แม่งามแท้
จ้ะ
พี่สาวค่อยต่างหาก
บ่ โอ้พี่สาวบ่ครับนี่60กว่า
อืม
ผมนึกว่าบาง50
อย่าไปใส่ดอกมาแถวๆนี้ละมาประจำ
ยังโอเค เรียบร้อยแล้ว
โชคดีนะคะ
อ๋อ
ปลอดภัยค่ะทุกคน
จ้า จ้า
ใจ
อืม
อนุญาตห้องน้องนะ
จ้า
60กว่าละ
จ้าพี่จ้า
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
ครับผมครับยังไม่ได้เบอร์แม่เลย
เบอร์
มันถึงจะ ได้
แล้วเสียได้เอาไว้น้ำลุงเด้อ <laughs> พี่น้องสปปลาวนะคะค่ะ มาคุยกันสักยาวเลยเนาะค่ะ เพราะเพื่อน เป็น เพื่อน บ้านที่ ประเทศติดกันนะคะค่ะ คือประเทศสปปลาวกับประเทศไทยติดกันนะคะ ก็มาเที่ยวที่ไทยนะคะ ส่วนพวกเราก็ไปเที่ยวที่สปปลาวนะคะ เป็นประเทศที่ ติดเขตกันนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ